ฐานะที่เป็นคณะกรรมการจัดการอบรมคุณธรรมจริยธรรมเยาวชน ในโครงการแสงธรรมส่องทางประจำปี 2559 ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักการศึกษาเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานการอบรมในวันนี้อยู่ในศีลธรรม ลุ่มหลงในอบายมุขสงบสุขความเจริญจากตนเองและสังคมการโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1 เพื่อ 3 เพื่อให้เด็กและ
รมโครงการ แสงธรรมส่องทางนะครับ ในกิจกรรมของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กนักเรียน ในสังกัดของเทศบาลนครพิษณุโลกประจำปีงบประมาณ 2559 ในครั้งนี้เรื่องของ การส่งเสริมให้เด็ก รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากสิ่งเสพติด นักเรียนที่เข้าอบรมในครั้งนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโรงเรียนในสังกัดของเทศบาลนครพิษณุโลก ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราเป็นตัวแทน ของเพื่อนๆ โดยเฉพาะระดับมัธยมศึกษา เรามี2โรงเรียน มีนักเรียนอยู่ประมาณ 300-400 คน การนี้หลังจากที่พวกเราได้รับการนี้หลังจากที่พวกเราได้รับการ คิดว่า มารยาทไทยนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทางตะกี้ได้คุยกับทางท่านวิทยากร
ผู้หญิงนั่งครึ่งก้นครับ นั่งเป็นไหมครึ่งก้นครึ่งก้นยังไงนั่งอย่างนี้ไหมครึ่งก้น ไม่ใช่นะนั่งครึ่งก้น เริ่มเข้าใจกัน ระวัง นะหลายคนยังแสดงว่าอยากหิวข้าวมาอยู่เอาปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าครั้ง กุมมือทั้งสองข้างไว้ วางบนหน้าขาไว้ แบบสนทนากับผู้ใหญ่ไปก่อนนะครับญาติกับเรียนท่านอาจารย์ที่ชื่อสุรศักดิ์ผิวพันธ์ครับชื่อพี่อั๋นก็ชาติเนี่ยก็คงข่าวไปอยู่ทั่วโลกเช่นเดียวกันใช้ในวัดในวาเป็นต้นนะฮะอันนี้คือความต่างในการยกมือขวาขึ้นมาแตะไหล่เพื่อน ด้านนี้ขยับมาอีกครับขยับมาติดนี่เลยมาทำแบบผู้หญิงสิเอามือซ้ายขึ้นมาก่อนมือขวาก็ประกบลงไปเก็บปลายมือให้เรียบร้อยผู้ชาย ไว้เป็นสะดือครับ เชิญด้านข้าง เชิญด้านบน เชิญด้านล่างทำไง เชิญด้านล่าง ดีสายตาเชิญด้านข้าง เชิญด้านหน้า เชิญด้านล่างสายตาเราต้องมองตามเลยนะไม่ใช่เชิญด้านล่างค่ะ เชิญด้านหลัง เชิญด้านล่าง เสร็จแล้วทำนี้ไปทุกที่ปวดเมื่อยตัวทุกที่ วางมือเหมือนน้องผู้หญิงเลยผู้ชายวางมือเหมือนผู้หญิงเลยวางมือเหมือนผู้หญิงเลย วางไว้เลยถูกต้องหลายคนทำถูกแล้วนะครับ แบบ โอ้ทีนี้นั่งไม่ใช่เข่านะด้านซ้ายของเข่า ด้านซ้ายของเข่าซ้ายเอาวางเลย